หนึ่งพันห้าสิบหก สกวาทีถามว่า บุคคลผู้ไม่แน่นอน มีญาณเพื่อไปสู่ทางอันแน่นอนหรือ ปรวาทีตอบว่าถูกแล้ว สกวาทีถามว่า โคตรภูบุคคล มีญาณในโสดาปัตติมรรคหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งพันห้าสิบเจ็ด สกวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งโสดาปัตติผล มีญาณในโสดาปัตติผลหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง สกวาทีถามว่า บุคคลผู้ปฏิบัติ เพื่อทำให้แจ้งซึ่งสกทาคามิผล ละถึง เพื่อทำให้แจ้งซึ่งอนาคามิผล ละถึง เพื่อทำให้แจ้งซึ่งอรหัตผล มีญาณในอรหัตผลหรือ ปรวาทีตอบว่า ไม่พึงกล่าวอย่างนั้น ละถึง หนึ่งพันห้าสิบแปด ปรวาทีถามว่า ไม่พึงกล่าวว่า บุคคลผู้ไม่แน่นอน มีญาณเพื่อไปสู่ทางอันแน่นอนหรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีถามว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบได้ว่า บุคคลนี้จักก้าวลงสู่ทางอันแน่นอนเพื่อความชอบ บุคคลนี้เป็นผู้ควรเพื่อจะตรัสรู้ธรรม มิใช่หรือ สกวาทีตอบว่าถูกแล้ว ปรวาทีกล่าวว่า หากว่า พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทราบได้ว่า บุคคลนี้จักก้าวลงสู่ทางอันแน่นอนเพื่อความชอบ บุคคลนี้เป็นผู้ควรเพื่อจะตรัสรู้ด้วยเหตุนั้นนะ ท่านจึงต้องกล่าวว่า บุคคลผู้ไม่แน่นอน มีญาณเพื่อไปสู่ทางอันแน่นอน นิยามกถา จบ